ปากไอ้เจี๊ยวมึงเว้ยกูเปล่า
เกิดอาการอยากฆ่าสัตว์ขึ้นมากระทันหัน
โอ้ยแม่กูเมาอีเนี่ย เอ๋
วิดีโอค่ะวิดีโอ
ถ่ายแต่ว่ากูเมาอยู่
เมาเจ๊เมาเจ๊เมา
อย่าตายขนาดนี้
เหมือน The Dog เลยพี่
เฮ้ยประจานประจานอังคารประจานเลย
ถ่ายเมียมึงไว้
บ้านเราไม่เมาเว้ย
ชิบหา
ไม่เมาเลยไม่เมาเลยถ่ายคนไม่เมาหน่อยทีนี้
ย
แม่กูเมา
ถ่ายคนไม่เมาหน่อย
อย่าเอาคลิปไปสิเอาไปเผยแม่นะไอ้เหี้ย
ถ่ายคนไม่เมาหน่อยดิ ไม่เมาวันนี้ไม่เมา
ไม่เมาเว้ย
ไม่ต่อไหมไม่ต่อไหม
ไปไหนแก้วกูวะต่อ
เดี๋ยวกูเมากูขับรถไม่ได้กูต้องต่อ แม่ไอ้สันดานไอ้เด็กเดี๋ยวกูเอามึงนะ
อันไหนแก้วกูวะเฮ้ยไหนแก้วมึงไหนแก้วกูเนี่ย
แก้พี่นี่ครับผม
ถ่ายดีนะถ่ายดีนะ ถ่ายเปล่า
แก
ปวดไหมเนี่ย
พี่เอ็น
โอ้เยอะว่ะ
เยอะ
เอาไปไหนดีอะ
เสร็จ
เอา
ไปแดกปั๊มแม่งเลยไหม
มึงไม่ต้องตักบาตรแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ตักแล้วทุกคนนี้กูก็ไม่ตักแล้ว
เบียวปะล่ะเบียวปะล่ะมา
เว้ยฉลองวันพ่อ
ปั๊มเจนเลยไหมมึงปั๊มเจนเลยไหม
อ้าวดื่มเหล้าเพื่อพ่อดื่มเหล้าเพื่อพ่อ
ในหลวงในหลวงในหลวง
นี่ก็ยูแม่กูจ้า แม่กูก็
วันนี้เสียผัวแน่ค่ะรู้สึกไงคะจากการเสียผัว
รู้สึกว่า
เฮ้ยหัวมึงเป็นหัวมึงเป็น
จะเสียตูดอยู่แล้ว
หัวมึง
หัวมึงจะเสียตูดหัวเป็นเสีย
วันนี้เสียผัวก็งานนี้อะค่ะ
เสียตูด
แล้วถ่ายแล้ว
วิดีโอครับวิดีโอ
เฮ้ย
ไงคะถูกดูดปากโดยผู้ชาย
เฮ้ยแย่งผัวเพื่อนได้ข่าวว่าจูบกันแล้ว มึงมาไปบางแสนต่อไหมจ๊ะ มึงไม่ไปแล้วตักบาตร ตักแล้ว
อยู่โดนนั่นจาน
ไอ้มิว
เดี๋ยวเนอะ
ไปขอไว้นะ
สามผัวเมียถ่ายรูปเนี่ย
สามคนผัวเมีย ตอนพวกมึงเมาไม่ได้สติเดี๋ยวกูจะอัพลง YouTube ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ละกันไม่ได้เมา
พี่เหมือน The Dog เลย
ใคร
เหมือน The Dog เลย
เราวะ
โอ้ยนะ
อันนี้ของผม
โอ้ยอ่ะแม่ของมึงมาของกูล่ะ ฝากเหล้าดิเอาเหล้ามาเอาเหล้ามา
ต้องฝากอีกเหรอ
ฝาก
ไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก
พอละพอละพอละ
เนี่ยใส่เข้าไปดิ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไว้ก่อน
เหลือแค่นั้นเอง
ไปไหนบางแสนบ้าง
ในรถยังมีอยู่นะ
บางแสนบางแสน เคสบางแสนมากกูไม่ตักบาตรแล้ว
เยี่ยวเปล่าเยี่ยวเปล่า
ไปเนี่ยไปดิอ่ะได้ได้
เอาใหม่ดิอ่าใหม่ดิอ่า
อ่ะกูได้อีกกูได้อีก
เดี๋ยวเปิดนมไม่ดูอะไรเชี่ย
ปิดปิดพอพอ